บ้างคะมาร่วมงานโอเมก้า
โอ้วันนี้ดีใจมากๆครับต้องบอกว่างานวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนยังไม่ได้มานะครับอยากให้มาอยากเชิญชวนทุกคนมานะครับกับ OMEGAHerTime นะครับที่ลานพาร์คพารากอนนะครับ
ความพิเศษของวันนี้ก็คือ
ใช่ครับก็คือจะมีพี่ในดวงใจผมด้วยกันมาด้วยนะครับโซฮีนะครับก็เราเจออยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆครับอยากเจอ
เพราะเมื่อกี้ที่พี่พูดว่าเป็นดวงใจแปลว่าก็ติดตามผลงานเขา
ใช่ติดตามครับติดตาม ผมหันทำไมด้านนู้นก็ติดตาม <laughs> ติดตามครับติดตามอยู่ครับ ก็ผมก็เชื่อว่าทุกๆคนก็อยากเจอเหมือนกันครับ
วาดฝันไหมคะว่าถ้าเจอเขาจะยังทักทายยังไงอะไรยังไง
안녕하세요
เออเตรียมมาเตรียมมาแค่นี้เหรอ
<laughs> พูดได้แค่เนี้ยครับ
อ่ะพูดถึง
<laughs> ครับ
เดี๋ยวงานมีงานของเราด้วยคอนเสิร์ต
ครับผม ใช่ครับ
จองบัตรปุ๊บบัตรหมดภายในพริบตา
โอ้ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนไบรท์วินนะครับแล้วก็อยากมาดูคอนเสิร์ตกันนะครับก็พวกเราทุกคนก็เตรียมตัวกันอย่างดีมากๆเลยนะครับรอที่จะเจอแฟนๆทุกคนแล้วครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนนะคะเพราะยังเห็นวิน
ตอนนี้ก็ จริงๆผมแอบเตรียมตัวตั้งแต่แบบ2 เดือนที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามแบบว่าพัฒนาตัวเองแบบเรียนนู่นนั่นนี่อะไรเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ลุ้นไหมคะตอนที่แบบว่าเปิดขายบัตร
โอ้ยแอบลุ้นเหมือนกันแอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็มันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าfeedback
แรก
มันจะเป็นดีขนาดไหนหรือว่าจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแบบแฟนๆตอบรับดีก็ดีใจมากๆ happy มาก
ได้คุยกับพี่ไบไหมคะ
ๆเรื่อง
เริ่มแบบว่าอุ้ยโหบัตรเราโซเอาเลย
อ๋อใช่ๆๆก็วันนั้นวันที่เปิดขายบัตรก็ทำงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสได้แบบคุยบอกว่าบัตรหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นกันครับ
ตอนนี้ก็คือ เห็นว่ามีเดินสายตอนนี้เป็นเดินสายบินไป แฟนมีต
ใช่ใช่ครับก็ล่าสุดเพิ่งไปมาเลเซียมาครับแล้วก็เพิ่งกลับมา
มีอีกกี่ประเทศคะ
มีอีก5ประเทศที่เราต้องบินไปหรือเปล่า อ๋อ7 7ประเทศ อีก7ประเทศตอนนี้งงมากเลยครับก็เฮ้ยแต่ว่าคือประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ให้เราเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆแต่ละประเทศแบบว่า
เออ
ตัวเป็นๆเลยครับปกติคือแบบมีโอกาสได้คุยกันผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแล้วพอได้ไปเจอก็คือแบบเหมือนเราได้เห็นแฟนๆแต่ละประเทศจริงๆครับก็โอ้โฮดีใจมากๆเลยครับ
ส่วนแฟนๆเขาก็รอคอยเนาะแฟนๆอินเตอร์
ใช่ครับแฟนๆก็คือรอคอยพวกเรามากครับแล้วจริงๆพวกเราก็รอคอยแฟนๆเหมือนกันที่จะได้ไปเจอแฟนๆแต่ละประเทศครับ
มันมีเวลาเตรียมตัวไหมคะเพราะว่านี่พฤศจิกาแล้วคอนเสิร์ตคู่เราก็ธันวา
ใช่คือจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยเราจะของไบร์ทวินคือจะไม่บินเลยเพราะว่าเราสองคนจะเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตเต็มที่
ดูเหมือนแบบ ตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มาก
ใช่ใช่ด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับแล้วก็เราก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตคู่แล้วก็จัดที่ Impact ด้วยแค่สองคนอะไรเงี้ยแล้วก็
เฮ้ยแต่เราเป็นเซียนอิมแพกนะ
อะไรนะฮะ
เราเป็นเซียนอิมแพกนะ
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันจะเป็นคอนเสิร์ตแรกที่แบบว่าเหมือนเราสองคนเป็น host อะไรอย่างเงี้ยครับคอนเสิร์ตที่ผ่านๆมายังมีแบบพี่ๆหลายๆคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
จะได้
เกรซล่ะคะเกรซล่ะคะ
จะมีแขกรับเชิญ
อะไรนะ
เกรซล่ะคะ
พิเศษไหมคะ
โอ้ต้องรอติดตามเลยครับ
มีอะไรแย้มมาบ้างว่าความพิเศษที่แบบอุ้ยแฟนๆจะได้ว้าวกัน
จะได้เห็นผมในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอนกับพี่ไบร์ทด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
อินเสิร์ตก่อนนะลูก